ถ้าซื้อแล้วนะ วอร์มเครื่องก่อนแบบเนี้ย เครื่องอะอยู่ทนมาก เขาให้วอร์มเครื่องครั้งแรกครั้งเดียวตั้งแต่ได้เครื่องมา อันดับแรกเติมน้ำลงไป อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 ml ก็ได้ การวอร์มเครื่องคือการวอร์มแผงวงจรความร้อน ให้มันพร้อมต่อการใช้งาน ปิดฝาแล้วกดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะ มันจะต้องตรงกับด้าม ฝาตรงส่วนที่ยื่นตรงเนี้ยค่ะ มันจะต้องตรงกับด้ามแบบนี้ พี่เสียบปลั๊กเข้าไป ฟึบ เครื่องปิดฝาไม่แน่นดูนะคะ อ่ะ เอียงนิดนึง เป็นตัว E1 ทันที ถ้าเครื่องปิดฝาแน่นเอาวางลง ปิดฝาให้แน่น แล้วก็ตรง มันจะขึ้นเป็นขีดสองขีดแบบนี้ วิธีการก็คือเนี่ยค้างไว้ 5 วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย เสียงต้มน้ำร้อนมันก็จะดับไป แล้วก็หน้าจอมันก็จะไม่วิ่งแล้ว อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดปลั๊กน้ำเนี่ยไปเททิ้งได้เลยนะคะ อยากได้เครื่องนี้ก็กดที่ตะกร้านี้นะคะ